ขอกล่าวสวัสดีนะครับพี่น้องชาวยูทูบและ FC นะครับหมดสุผู้สุคน นะครับผมอยู่กับช่องนายรถไถฟอร์ดอีกเช่นเคย ขอกล่าวสวัสดีนะครับเป็นหนึ่งช่องทางนะครับผมแฟนเพจ Facebook นายรถไถฟอร์ดไว้นำกันแล้วกัน นะครับ อ้าวพี่น้องสิพา มาชมหน้างานชั่วโมงครับ นี่เฮ็ดเป็นชั่วโมงเครื่องมือ นะครับผม เข้าบ้านแล้วบ่เป็นไง มีแต่โตพี่ๆแต่ละ ไทบ้านกันไรงัวเข้าบ้านแล้วครับหลังจากไปเลี้ยง โอ้คือได้พายไม้พ่อใหญ่ คือพายไม้จั่งซั้น รถตำดากนี่น่ะรถนั่นน่ะ โอ้ยมีคนขับให้ใส่ระบบรีโมทตัว <laughs> พ่อใหญ่สิงห์ อ่ะ มาเข้าเรื่องเฮาครับบัดนี้ พอครับพี่น้องนะครับ เอาเริ่มเก็บงานแล้วครับผม ไล่ดินลงไปถม บอนคุมนะครับ อยู่กับตัวแดงเหมือนเดิมครับฟอร์ด 640 ของเรานะครับผม อัปเดตใหม่ล่าสุดครับยางใหม่4เส้นหมดคันแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ย สัวสีได้ปานนี้นะครับลงทุนหมดหลายบาท โซ่ยไหมนะพี่น้องนี่ ไปแล้วครับไอ้ จวด วิ่ง ขนาดพี่น้อง เอาเดี๋ยวนี้ก็ใกล้จะหมดเดือนเมษาแล้วนะครับผมวันที่29แล้วนะครับมื้ออื่นก็วันที่30เดือนหน้าก็ เข้าสู่ฤดูกาล บุญบั้งไฟเดือน6อย่างเต็มรูปแบบนะครับผม หน้างานก็เริ่มจะ ห่างแล้วนะครับผมเหลือแต่หมู่ทางโคกนะครับ นี่อันนี้เก็บงานเกตนะครับผม เหลือเมื่อกี้เจ้าแล้วครับบาดนี้ ตัวนี้ก็เกียรติอยู่ของ แม่คำตานะครับของสพน้อยนะครับผมลูกค้าประจำนะครับ ใช้บริการเบาไน นะครับติดต่อกัน 2-3 ปีแล้วพี่น้องเนาะ ขอขอบคุณคุณแม่หลายๆนะครับ ที่ไว้วางใจ ทีมงานเบานายรถไถฟอร์ดนะครับ นะ ขอขอบคุณหลายๆนะครับผม อุ้ย จัดให้เน้นๆครับ ดันแบบไม่ยั้งนะครับผม สดน้ำมันเลยทีเดียวเชียวนะครับ <laughs> ว่าแต่ออกมาดีครับผลงานออกมาดีมาสวยนะครับ ราคามิตรภาพครับ บ่มีคำว่าแพงเด้อพี่น้องนะครับผมสำหรับผู้ใดสนจิตสนใจอยากปรับให้ปรับหน้านะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับผม กับทางเบานายนะครับ 0935345160 นะครับผม จะเป็น 0892141731 นะครับเบอร์เวลาทางคุณพ่อผมเวลา นะครับ นี่ แบบนี้จนเริ่มซอดแล้วครับพี่น้อง มันผูนะครับ <laughs> ฝั่งหนึ่งมันอยากผูทางในนะครับผมแล้วที่นี่ก็ ดันดินมันก็ม้วนดีนะครับม้วนแบบนี้แหละนะครับ มันเลยสอดเร็วนะครับผม ยางนาก็ได้อัพใหม่ครับเป็น เปลี่ยนยี่ห้อเป็น โอตานินะครับผม เส้นละ78นะครับ 7,800นะครับผม นี่แหละเอายุกเกษตรนะพี่น้องนะครับผม ร้านพาณิชย์การยางนะครับของพี่พรนะครับผม ทั้งยางหลังกับเมียนะครับยางหลังเป็นของดีสโตนนะครับเส้นละ 14,000 นะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวนี้ได้ยินว่าราคายางกำลังขึ้นนะครับ บ่ว่าราคาอัปเดตล่าสุดนะครับสิเป็นจั่งใดต่อไปโปรดติดตาม นะครับ ก็ ในหน้าบวกนี้นะครับมาเฮ็ดเป็น เทื่อที่น่าจะเทื่อที่3แล้วครับตั้งแต่เราใช้บริการมานะครับผม บ่ได้บ่ดีแล้วก็แต่งนะครับแต่งแล้วก็เอาฝุ่นมาลงนะครับผม อีแม่กับพี่พ่อเราเป็นคนที่ใส่ใจกับการเฮ็ดนานะครับ บ่เรื่องข้าวเรานี่ ได้ดีซุปีครับพี่น้อง อยากย้อนแสง โอ้ยลั่นมาแล้วพี่น้อง นั่นแหละพี่น้องโซยลงไปทางล่างพุ่นละทางมันคุมพุ่นละ นะครับ โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เขาจะไปเพียงส่ำนี้นะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณสวัสดีครับ